ถ้ามาถึงวัดประสิทธิ์แล้วยังไม่ได้กินโอเลี้ยงวัดประสิทธิ์แสดงว่ายังมาไม่ถึงวัดประสิทธิ์นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมนอยู่ที่คลองสิบห้าวัดประสิทธิเวชวันนี้เราจะพามาทำบุญอาบน้ำมนต์แล้วก็ทำบุญสะเดาะเคราะห์แบบบังสกุลเป็นบังสกุลตายกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่เนี่ยมี อะไรกันบ้าง
สำหรับเพื่อนๆสายบุญสายมูทุกท่านนะคะ ที่มาเที่ยวจังหวัดนครนายก แล้วอยากจะแวะทำบุญมนแนะนำนะคะว่าให้แวะทำบุญกันที่คลองสิบห้าค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็น แหล่งไม้ดอกไม้ประดับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และภายในคลองสิบห้าเนี่ยก็ยังมีวัดชื่อดังอีกหนึ่งแห่งที่เพื่อนๆสายบุญไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ ที่นี่ก็คือวัดประสิทธิเวชคลองสิบห้าค่ะ ปัจจุบันวัดประสิทธิเวชมีเจ้าคุณหลวงพ่ออุดมเป็นเจ้าอาวาสวัด ซึ่งถือว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่รอบรู้และแตกฉานทั้งทางด้านศาสนธรรมและศาสนพิธีค่ะ จึงทำให้ผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาต่างมาทำบุญกันที่วัดประสิทธิเวชเป็นจำนวนมาก อันจะเห็นได้จากการที่จะมีผู้คนนะคะนำรถ มาเจิมที่วัดหรือว่าบางคนเนี่ยจะมาทำพิธีกรรมบังสกุลเป็นบังสกุลตาย หรือถ้าใครอยากจะเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง ที่วัดก็ยังมีการอาบน้ำมนต์ให้กับผู้ที่อยากจะมาเสริมสิริมงคลกันด้วยนะคะ ตัวมนเองนะคะเป็นลูกหลานชาวคลองสิบห้า ตำบลบางปรากฏเช่นกัน ดังนั้นก็จะมีความผูกพันกับการมาทำบุญที่วัดประสิทธิเวชตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว อย่างเช่น รถที่บ้านทุกคันของมนนะคะ พ่อเนี่ยจะต้องนำมาเจิม รถกับพระที่วัดประสิทธิเวชทุกคัน ซึ่งก็จะส่งต่อความเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยมาถึงตัวมนด้วย เพราะว่ารถทุกคันที่มนซื้อมนก็จะนำมาเจิมที่วัดประสิทธิเวชเช่นกันค่ะ และนอกจากนั้นนะคะที่วัดประสิทธิเวชเนี่ยยังมีการทำพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตายด้วยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะที่เขามา ทำพิธีนี้แล้วสมหวังสำเร็จตามที่เขาสมหวังเขาก็จะกลับมาทำอีก เขาก็จะเห็นว่าชีวิตของเขาอะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในส่วนตัวของมนนะคะ ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกัน เคยมีอยู่ปีหนึ่งนะคะ มนรู้สึกว่าปีนั้นเป็นปีที่มนรู้สึกว่าชีวิต มันแย่มาก รู้สึกว่าทำอะไรก็ไม่ดีเลย รู้สึกชีวิตตกต่ำไปทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือว่าเรื่องความรัก จนมนรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะหาทางออกที่ไหนแล้ว ก็เลย คิดว่า งั้นขอไปทำบุญที่วัดประสิทธิเวชมาเข้าพิธีบังสกุลเป็นบังสกุลตาย ซึ่งเวลาที่เข้าพิธีเนี้ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่วัดอะก็จะบอกว่า ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดี แล้วก็ขอในสิ่งที่เราปรารถนา ซึ่งปีนั้นนะคะ มนอะก็เลยรู้ขอพรไปว่า ขอให้อะไรที่ไม่ดีมันหมดไป นับจากวันนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ทุกเรื่องทั้งเรื่องการงาน การเงิน เรื่องความรัก เชื่อไหมคะว่าหลังจากนั้นอีกไม่นาน ชีวิตมนอะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยเฉพาะเรื่องความรักและเรื่องการงาน มนรู้สึกว่า มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมนหลังจากนั้นเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะ แก้ดวงตกหรือว่าอยากจะเสริมสิริมงคลเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดนครนายกก็ลองแวะมาทำบุญกันที่คลองสิบห้าได้นะคะ
หลังจากทำบุญ หลังจากทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากเสริมสิริมงคลอีกก็คือมาอาบน้ำมนต์กันได้ที่ทางหลังวัดติดกับคลอง นี่คือสถานที่อาบน้ำมนต์ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะคะ ทางวัดก็จะมีผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าถุงเนี่ยไว้ให้เราเปลี่ยนด้วย แต่ว่าใครจะนำมาเองก็ได้นะคะ และถ้ามาถึงวัดประสิทธิเวชนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ถ้ามาถึงวัดประสิทธิ์แล้วยังไม่ได้กินโอเลี้ยงแสดงว่ายังมาไม่ถึงวัดประสิทธิ์นะคะ แล้วก็หลังจากทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก่อนกลับเนี่ยมาไหว้พระตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีตรงนี้กันก่อนนะคะทุกคน
ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ ผู้คนที่มาถึงวัดประสิทธิ์แล้วก็จะพลาดไม่ได้เลย เพราะว่าตรงนี้นี่จะเป็นที่ขอพรหลวงพ่อทา ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดประสิทธิเวชนะคะ ซึ่งในความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นก็มีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาปากต่อปาก อย่างเช่น ถ้าใครนะคะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้ามาขอให้ขายของดีๆเนี่ย แล้วประสบความสำเร็จตามที่ขอก็จะมาแก้บน หรือบางคนนะคะที่เขาเนี่ย ไม่อยากจะเป็นทหารก็จะมาบนเอาไว้ แล้วถ้าแคล้วคลาดจากการเป็นทหารเนี่ยก็จะพากันมาแก้บนกับหลวงพ่อทาค่ะ หรือบางคนนะคะ ถ้ามีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไร แล้วมาขอให้หลวงพ่อทาท่านช่วยเนี่ย ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่ก็จะประสบความสำเร็จกลายเป็นปากต่อปากเล่าขานต่อๆกันไป จนทำให้มีคนนิยมนะคะ มาทำบุญที่วัดประสิทธิเวชแล้วก็มาขอพรหลวงพ่อทาด้วยค่ะ
วันนี้มนเสี่ยงเซียมซีได้ใบที่สิบเจ็ดค่ะ ใบที่สิบเจ็ดเสร็จความว่างามเลิศ แสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมาย จะตกถิ่นฐานใดไม่อดตาย ทั้งหญิงชายเสน่หาเมตตาตน อันลาภนั้นว่าเป็นสีไม่มีขาด เปรียบดั่งพฤกษชาติที่ดื่นผล ทั้งแก่อ่อนมีคะอยู่ประปน งอมก็หล่นเราลิ้มอิ่มอุรา อันเรื่องความนั้นเป็นต่อข้อสุนทร จบคำกรพาทีเท่านี้เอ่ย สาธุค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง Happy Mon ด้วยการกดถูกใจ กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ